ADVANC ไม่มีหนี้แล้วไงอีก แล้วดีไหม โอเค ADVANC มีหนี้มีอะไรไหม จุดเหมือนคืออะไรครับจุดเหมือน ใครเห็นจุดเหมือนได้นะ ท่านจะกล้าลงทุน True อีเวนราคานี้ด้วยนะ ขึ้นมาเท่าตัวนะ ขึ้นมา 100% ยังกล้าลงทุนนะ จุดเหมือนคืออะไรครับใครเจอแล้วบ้างครับเจอแล้วเก่งมากเลยนะแต่ว่าบังเอิญ ราคานี้รอได้นะครับรอได้ แต่ราคาที่ผมบอกเมื่อ14กุมภาพันธ์นะ15กุมภาพันธ์นะ ต้องเป็นราคาที่ซื้อเลย ราคานี้รอได้นะราคา15กุมภาพันธ์เป็นราคาที่ผมบอกว่า5บาทนั่นน่ะหลับหูหลับตาไปเถอะ ราคานี้มัน8บาทกว่า9บาทนะรอได้ ใครเห็นจุดเหมือนครับ เห็นจุดเหมือนแสดงว่าเก่งนะ เก่งมากเลยทำไมเก่งเงี้ยมีใครเจอยังอ่ะ มีใครเจอ EBITDA ใกล้มากนะ แล้ว EBITDA ADVANC น่ะเท่าไหร่ครับ 27,000 ทั้งปีเท่าไหร่อ่ะ 70,000 กว่า แล้วอะไรที่มันต่างกันอีกต่างกันแล้วทำให้ ต่างกันตรงนี้จะทำให้ True มี upside บางคนงงนะเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับวิธีอ่าน fact sheet แบบ จบภายใน1นาที ถ้าเกิดท่านอ่านเกิน1นาทีนะแสดงว่าท่านต้องฝึกอีกไกล ต้องฝึกนะครับ ถ้าเกิดท่านจบภายใน1นาทีได้แสดงว่าท่านเก่งแล้ว อะไรที่ทำให้รู้ว่า True มีโอกาสไปไกลๆนะครับ ได้ใครตอบได้บ้างครับ ตัวเลขตัวไหนที่บอกว่ามันไปไกลๆนะครับ ห้ามใส่คำว่าตีนนะครับ ไปไกลๆหมายถึงไปขึ้นไปไกลๆนะครับ มีตัวเลขตัวไหนเรโชไหนที่บอกว่าเขาสามารถไปไกลๆได้ ฮะ Price per book โอเคเก็บไว้ก่อนนะไม่ถูกนะ ที่บอกว่าเขาสามารถไปไกลๆได้
EV per EBITDA
ทำไมอ่ะ
มันใกล้กับ ADVANC แต่ว่า market cap มันน้อยกว่า
อ่ะโอเค มีพูดอย่างนี้นะ EV per EBITDA ใกล้กับ ADVANC แต่ Market Cap น้อยกว่า มีคนเข้าใจประโยคนี้ไหมทำไมราคาหุ้น True ถึงไป ได้ไกล มีใครอ่านออกบ้างครับ พี่กล้าซื้อ True ไหมพี่กบ อะไรนะ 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 short ใช่ไหม ก็เสียสตังค์สิครับ มีคนเอาไป True ลงไปลองเลยนะ ลองที่5 บาทกว่า เป็นไงครับ พี่ดูจะดูเม็ดหนึ่งเขาทำไมครับ ถ้า True short เนี่ย พี่ก็ต้องเติมเงินนะครับ ต้องเติมนะครับ เมื่อกี้น้องบอกว่า EV per EBITDA ใกล้เคียงกัน แต่ Market Cap True น้อยกว่า มีใครรู้คำหมายความนี้ไหมครับ อ่ะโอเค เก็บไว้ก่อนนะ มีใครเจออะไรอีกครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่า ตอนผม5 บาทกว่าเนี่ย ไม่มีใครกล้า แต่8 บาทกว่านี่กล้า พี่กล้าไหมพี่สมชาย <laughs> ไม่กล้าเหมือนกัน นะครับ อ้าวเหรอโอเค ครับ Operating income เท่ากัน revenue เป็นไงครับ revenue รายได้เป็นไงครับ ท่านดูนะ มีใครอ่านแล้ว พอเปิด fact sheet มา งงเลยครับ มีใครเปิด fact sheet แล้วงงบ้างครับ โอเค งงใช่ไหมครับ งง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  ถ้างงเนี่ยต้องฝึก ต้องอ่านสัก50,000 fact sheet เนี่ย แล้วพี่จะเก่ง นะครับ เขาบอกว่า อะไรครับ บอกว่า outlier เขาบอกงี้ ฝึกสัก10,000 ชั่วโมงอ่ะก็จะเก่ง เก่งแล้วมาอ่านขนมเลยอ่ะ โอเค ผมอ่านให้ฟังนะครับ ท่านดูนะ True นะ PE ไม่ต้องดู เพราะขาดทุน ใช่ไหมครับ Price per book นะครับ บังเอิญผมทำมาเนี่ยวันนั้น8.60 บาทวันก่อนเนี่ยนะครับ แต่ฉบับแรกที่ผมทำคือ5 บาทกว่า Price per book ตอนนั้นมา2เท่าอะนะครับ Market Cap 291,000 EV Enterprise Value นะ900,000 ล้าน EV per EBITDA 9 เท่า EBITDA เนี่ย 23,000 ถ้าไป annual EBITDA เนี่ยก็แถว 70,000 นะ 70,000 กว่า นะครับ ดูไปเรื่อยนะครับ ถ้าดูแบบนี้ earning ติดลบ เราไปทำครับเราทำไงครับ earning ติดลบ บางคนไม่ดูนะ แต่บางคนดูอะไรครับ EBITDA EBITDA นี่คืออะไรครับ operating cash flow นะครับ EV นี่คืออะไรครับ market cap บวก net debt market cap บวก debt บวกหนี้อ่ะบวกหนี้บวกหนี้นะครับ ดูไปเรื่อยนะ ขยายใหญ่ข้างหลังไม่เห็นใช่ไหมครับ ข้างหน้ายังไม่เห็นเลยนะ ขยายใหญ่มันจะเห็น ไม่ตรงปกนะครับเดี๋ยวนะโอเค โอเคอันนี้ เห็นแล้วใช่ไหมครับน่าจะดีขึ้น ข้างหลังเห็นไหมครับ ข้างหลังไม่เห็นยกมือเลย นะครับ จะได้เห็น นะครับ ตัวเลขสำคัญให้ดูนะหนึ่งเอาช้าๆนะ ผมดูอะไรบ้าง หนึ่ง ดู EBITDA มัน EBITDA นี่คืออะไรครับ กำไร ที่เกิดจากการปฏิบัติการ นะครับ แล้วไอ้กำไรตรงนี้ถ้ามีเราค่อยไปลงทุน นะครับ ถ้า EBITDA ลบเงินลงทุนนะครับ ก็กลายเป็น free cash flow ถ้าเป็นบวกเมื่อไหร่ถึงไปคืนหนี้ นะครับ ตามทันนะครับ EV per EBITDA 9 เท่าหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่า สามารถ ไอ้9เท่าเนี่ย ไม่รู้ว่า annualize เปล่านะ โทษที EV 90,000 นะครับ นี่สมมติว่ามัน annualize นะ annualize ก็คือ
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
เอา EBITDA เนี่ยตรงนี้ที่มันคิด9เท่าเนี่ย เกิดจากอะไรครับเกิดจาก EBITDA 4 ไตรมาสบวกกัน ถึงเป็น annualize 9 เท่า ถ้าเกิดเอาไอ้ตัวนี้นะครับ EV หารด้วยตัวนี้มันไม่ได้ ใช่ไหมครับต้องเอาไอ้ EBITDA ตรงนี้ annualize ทำเป็นปี annualize ทำเป็นปีนะครับ ถัดมานะ ผมดูอะไรอีกนะครับ Price per book เราต้องบอกว่าต้องคู่ ROE ใช่ไหมครับ แต่บังเอิญ E เขามันติดลบ ฉะนั้น ROE ดูไม่ได้ ฉะนั้น ratio นี้ Price per book ROE ดูไม่ได้ ดูไม่ได้นะครับ ถัดมามาดูอะไรต่อนะครับ เห็นไหม ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย ราคาหุ้นขึ้นไป 70% นะครับ แล้วดูอะไรอีกนะครับ ดูไปเรื่อยนะครับ มีใครรู้ไหมว่า True พากี่บาท 4 บาท แล้วต่อ 5 บาทผมไปซื้อ มันใกล้พาไหม ใกล้มาก นะครับ ใกล้มาก มีใครทราบไหมครับว่า True ราคาเนี้ยเป็นราคาก่อน ควบรวมด้วยนะ พอหลังควบรวมเสร็จ ราคามัน 7 บาท นี่มัน 9 บาทนะ อีเวนคนซื้อก่อนควบรวมแล้วมันติดนะ ก็ยังได้กำไร คิดไปเรื่อยนะ หลายคนไม่เชื่อนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ fact sheet มหัศจรรย์มากนะ ใครอ่านเป็นนะ ท่านยิ่งกว่ารู้จักเจ้าอีกนะ ไอ้เจ้ายังหลอกท่านนะ แต่ fact sheet ไม่หลอก เพราะทำไมครับ เจ้าบางทีตอนออกไม่บอกท่านนะครับ ตอนซื้อบอกนะบอกนะครับ ตอนออกนี่ไม่บอกนะครับ ไม่บอกนะครับ ฉะนั้นท่านดูจากตัวนี้ท่านจะรู้นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับ 2024 นะครับ ผมดูอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะดูรายได้ นะครับ งบกำเงิน งบกำไรขาดทุนนะฮะ สังเกตนะ 2024 เนี่ยนะครับ 51,000 ล้าน ก่อนควบนะครับ 17,000 นะครับ แสดงว่าควบ DTAC เสร็จเนี่ย รายได้ขึ้นเท่าไหร่ครับ รายได้นะครับ ขึ้นเกือบ3เท่า นะครับ แล้วดูต่อนะครับ ต้นทุนขาย ลบด้วยค่าใช้จ่ายในการขาย นะครับ EBITDA 23,000 EBITDA ขึ้น3เท่าเหมือนกัน2เท่า3เท่าเหมือนกัน นะครับ ก็คือว่า ครึ่งปีแรก ไตรมาสแรกยังขาดทุน นะครับ แต่ขาดทุนตรงนี้ผมเข้าใจว่า ไม่น่ากลัว เพราะ EBITDA เป็นบวกเยอะ สมมติว่าขาดทุนอาจเกิดจากการ ค่าเสื่อมค่าตัดจำหน่ายเยอะอะ เห็นไหมค่าเสื่อมค่าตัดจำหน่ายเพิ่มมาเยอะนะ 18,000 ล้าน ถือว่าเป็นขาดทุนทางบัญชี ไม่ใช่ขาดทุนจากกระแสเงินสด ไปเรื่อยนะครับ ตัวเลขตัวไหนน่าดูอีกนะครับนี่แหละครับ นี่โอ้น่าสนใจเลยนะ ถ้าว่าตรงไหนน่าสนใจครับ ที่ทำให้ตัว Catalyst ในหน้านี้ ใครอ่านออกแสดงว่าเก่งเอก ลองดูให้อ่านนิดๆนะครับว่า ในหน้านี้มีตัวเลขหนึ่งที่สำคัญ ก็บอกหมดเวลาแล้ว <laughs> มีตัวเลขหนึ่งสำคัญ ใครอ่านแสดงว่าเก่งมากเลยนะ ใครเจอแสดงว่าเก่งมากเลย เจอยังไงครับใครเจออะไรบ้างหน้านี้หน้านี้นะครับไม่ต้องเอาหน้าไหน พี่กบเจอไหม อะไรที่สำคัญ ไม่ใช่ครับ โอเคนะครับสำคัญที่สุดเลยนะนี่เลยครับ ไม่มีปีไหนเลยนะ ที่ Free Cash Flow เป็นบวก ยกเว้นปีนี้นะหลังจากควบรวมเสร็จ Operating Cash Flow ลบ Investment Cash Flow เป็นบวกไหม ทุกปีสังเกตไหม True เนี่ย Operating Cash Flow ลบ Investment Cash Flow เป็นลบนะ นี่เป็นปีแรกที่ Free Cash Flow เป็นบวก ถ้า Free Cash Flow เป็นบวกหมายถึงอะไรครับ ใครตอบได้อีก Free Cash Flow ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ Operating Cash Flow ลบด้วย Investment Cash Flow นะครับนี่เป็นบวกนะ 21,000 ลบด้วยเท่าไหร่ 20,000 ใช่ไหมทุกปีเป็นลบหมด แล้วถ้าเกิดเป็นบวกหมายความว่าไงครับไอ้เงินตรงนี้ นะครับ ไปคืนเจ้าหนี้ หรือไปเป็นเงินปันผล แต่ให้ผมเดานะเงินคืนเจ้าหนี้ ถ้าคืนเจ้าหนี้ปุ๊บหมายความว่าไงครับ Net debt ก็จะลดลง ถ้า Enterprise Value per EBITDA เท่าเดิม หมายความว่าราคาหุ้นต้องขึ้น ใครตามไม่ทันยกมือเลยนะ ถ้าตามไม่ทันยก ตามไม่ทันนะครับ เขาบอกให้ไปทานข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมานะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เขาบอกว่ากลูโคสท่านหายไปแล้วนะครับ แล้วท่านเห็นไหมครับว่า key หลักเนี่ยอยู่ไม่กี่บรรทัด แต่ key หลักเนี่ยเป็นตัว detrimental ของราคาหุ้นเลย ท่านอ่านเสร็จท่านต้องรู้ว่าไอ้นี่ใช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 ่นะครับ ถึงรู้ว่าตัวนี้จะขึ้นเพราะอะไร ท่านดูไปเรื่อยๆนะนะครับ เสร็จแล้วมีอะไรอีกนะครับ มีใครเจออะไร มีใครถามต่อนะ ท่านเห็น full impact ของ synergy ระหว่าง True DTAC หรือยัง ใน balance sheet นี้ True Synergy นะ รวมกันแล้วได้ประโยชน์ เห็นหรือยังครับคำตอบคือ ยัง เพราะทำไมครับ EBIT margin ยังไม่ขึ้นมาก EBIT margin คืออะไรนะครับ เอา gross margin ลบด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหลาย แสดงว่าคือ impact ของในการลดคนลดสาขา เอาคนมารวมกันยังไม่มีมาก ฉะนั้นเนี่ยถ้า EBIT margin กลับไปเท่าเดิมนะ True bottom line มโหฬารแต่ณตอนนี้เราเห็นอะไรก่อนครับ เราเห็นว่าตัว free cash flow เป็นบวก หมายความว่าไงครับ เราเห็นเฉพาะตัว synergy ที่เกิดจากอะไร เราเห็น synergy ที่เกิดจากการที่ว่า 2 อันรวมกัน ลดค่าใช้จ่ายในการลงทุน แต่ยังไม่เห็นค่าลดค่าใช้จ่ายในการพนักงาน ลดค่าใช้จ่ายในการรวมสาขา 1 กับ 1 บวกกันเนี่ย 1 ลดค่าใช้จ่ายในการลงทุนได้ 2 คือลดพนักงานใช้ facility ร่วมกัน เราเห็นแค่อันเดียวนะหุ้นยังไปขนาดนี้เลยนะ ถ้าเห็นหมดเนี่ยหุ้นจะไปขนาดไหน ท่านเห็นไหมยังครับว่าอ่าน balance sheet อ่าน fact sheet เนี่ยมัน meaningful มากนะ คนตามไม่ทันนะครับ ให้ไปทานข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมานะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวครั้งหนึ่งนะครับท่านจะเห็นการอ่าน balance sheet ที่สนุกมากนะครับ เห็นหุ้นตัวนี้ไปยังไงเลยนะครับ โอเค ทานข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ เราเจอกันบ่ายโมงนะครับ ขอบคุณครับคนที่ตามไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เขาบอกให้ไปเติมกลูโคสก่อนแล้วก็มานะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000